I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do.
สวัสดีครับผมบังครับ
บูมครับผม
ก็แน่นอนนะครับผมว่าตามที่คลิปครับ เรามา inbox คัตเตอร์อีกแล้วนะครับผม
ห้าม
ผมอยากเล่นนะครับ
เล่ นคลิปแล้ว
ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าตามที่คลิปนะครับ ว่าเราจะมา unbox เสื้อนะครับผม
ครับผม
เป็นเสื้อที่แม่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับผม
เสื้ออะไรครับ
น่าจะเป็นเสื้อฮูดหรือไม่ก็เสื้อกันหนาวแล้วมั้งครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ
น้ำหนักเบาด้วย
ก็ได้เร็วมากเลยนะ สั่งประมาณ2 วันก็น่าจะได้แล้วครับ ได้เร็วมาก
ประมาณ 2-3 วันถึงนะผม
ครับ เราลองมาแกะกันเลยผมถือครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน
ก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรครับ
โอเค ปั๊บมาแกะ
น้ำหนักมันเบามาก
เบามากใช่ แกะเลยครับผม ทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่มีแต่คลิปรีวิวอย่างนู้นอย่างนั้นก็พี่ไม่รู้จะทำคลิปอะไรอ่ะลูก พี่ก็บอกพี่เดี๋ยวว่าจะให้พี่ทำคลิปอะไร
นี่นะฮะแม่ผมสั่งเป็นสีดำไซส์ M นะครับ
ก็จะมีห่อนี่ครับผมอ่ะดึงมาเลย
ดึงนะครับ
ดึงเลยอ่ะ ปั๊บข้างในมีอะไรก็คิดมาเลย
ก็ผมขอบอกราคาก่อนนะครับผม
มีแค่นี้
ราคาของเจ้านี่แม่ผมซื้อมาตัวละ130 บาทนะครับผมค่าจะส่ง22 บาท ก็รวมทั้งหมดเป็น152 บาทผมได้เสื้อนี้มาในราคา152 บาทนะครับผม โอเคงั้นเรามาลองแกะเลยดีกว่าไหมครับ
ดูเลยครับ
จับไว้ครับผม นี่นะครับ ดึงออกได้เลยนะ เขาน่าจะไม่ได้ห่อกันกระแทกมาให้ผมมันเป็นเสื้อผ้าเนาะ เฮ้ยผ้าใช้ได้ทุกคน ผ้าเหมือนเสื้อที่ผมเคยสั่งซื้อมาจากอะไรพวกเนี้ย
โอ้สวย
เห็นป่ะ นานๆนะนี่นะฮะ
ก็เดี๋ยวผมจะเป็นนายแบบเขาลองใส่ด้วยนะครับน้องๆ
นี่ผมก็เป็นลายประมาณนี้นะครับ
โอเคมาใส่อันเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูลูก
ครับผมก็ไปดูตอนนี้จะบุมมาใส่เลย let's go
โอเคผมก็ใส่แล้วจะประมาณนี้นะผมนี่นะครับก็มีกระเป๋าสองข้างนะผมตรงนี้เป็น ซิปนะผมซิปโอเคแต่ผมไม่ได้อยากไม่อยากลดลงเยอะผมไม่ได้ใส่เสื้อครับก็เดี๋ยวหันข้างให้ดูนะประมาณนี้ ฮะนะผมหลังก็จะประมาณนี้ มือลงกระเป๋าหน่อยวันนี้ผมโอเค แล้วข้างฝั่งประมาณนี้นะครับ ฮะ ก็จะประมาณนี้นะผมก็เป็นเสื้อไซส์ M นะครับผมขอบคุณครับ
โอเคนะครับทุกคนก็ได้เห็นตอนที่เจ้าบูมมันใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าเสื้อใช้ได้ครับผม
น้ำหนักเบาผ้า
คุณน้ำหนักเบา ผ้าก็ดีเนื้อผ้าก็ดีนะผม
ครับผม
คิดว่าคุ้มตามราคาครับผม
ราคาแค่ร้อยนะ
130
บวกค่าส่งอีก22 บาทได้คนนี้ก็คือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
คุ้มนะครับผมเป็น
ไม่คิดอะไรกันเยอะ
เสื้อกันหนาวแบบแนวเสื้อฮู้ดนะครับผมที่ใส่หมวกอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมแต่
ประมาณนั้น
มีซิปได้นะรูดซิปได้นะผม
มีซิปได้ ดีครับทุกคนผมคิดว่ามันคุ้มนะครับเหมือนน่าจะเกินราคาด้วยคำนะด้วยครับผม ดีครับ
แต่ว่าไม่อยากอวยมากคือมันไม่ใช่ร้านเราไง
เข้าใจป่ะ
โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกดแชร์ให้พวกเราด้วย
ครับผม
นะครับคลิปหน้าอยากทำคลิปอะไรได้โปรดคอมเมนต์มานะครับเราจะทำคลิปอะไรแล้วก็ คงมีรีวิวอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อเสื้อตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผม
อีกเช่นเคยครับผม
ก็ไปเลือกซื้อเลือกชมมันได้ครับผม โอเค
บ๊ายบาย
บาย
Getting older.